ใครคิดออกบ้างเอาเลขห้าไปแทนค่า ทำยังไงมาดูกันนะครับอือหือนะครับ <laughs> โอ้ มันทำยังไงครับข้อนี้นะครับ วิธีการนะครับในการทำข้อนี้เราจะต้องใช้สูตรนี้นะครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังจะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับผลต่างกำลังสองครับ ผลต่าง กำลังสองนี่คือสูตรนะครับที่จะใช้นานนะครับนั้นหน้าคือหนึ่งหลังคือก้อนนี้นะครับนะหลังคือหนึ่ง x ยกกำลังหนึ่งส่วนแปดนี่แหละนะครับก็ได้หน้ากำลังสองหนึ่งกำลังสองลบกับ x กำลังหนึ่งส่วนแปดทั้งหมดยกกำลังสองไปนะครับ ได้เท่าไหร่ได้หนึ่งลบกับก็เลยชี้กำลังซ้อนกันคูณกันนะฮะสองตัดปึ้งเหลือหนึ่งส่วนสี่ฟับนะฮะเอาเนี่ยมาประกบครับคูณกับหนึ่งบวกกับ x นะยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ทำเหมือนเดิมครับหน้าลบหลังหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองไปโอ้โหนะฮะได้เท่าไหร่ครับตัดนะฮะสองหารกับสี่เหลือสองนะครับได้ x กำลังหนึ่งส่วนสองลบกับเลขหนึ่งยังไม่จบนะฮะเอาเนี่ยมาแทนค่าต่อนะครับก็มาคูณกับหนึ่งนะฮะอันนี้โยงมานะฮะโยงมาเลยนะ อ่าไม่ต้องเขียนโจทย์ยาวนะฮะบวกกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเข้าแก๊ปเลยฮะหน้ากำลังสองหนึ่งกำลังสองลบกับ x ลบหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองไป ได้เท่าไหร่หนึ่งลบด้วย x สองตัดสองไปเหลือหนึ่งเหลือ x ครับอ่าสุดท้ายก็เอานี้มาประกบครับปึ้งนะฮะคูณกับ x บวกคูณกับหนึ่งบวก x ไปนะครับ เอ่อได้เท่าไหร่ครับได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองคือ x ยกกำลังสองไปโอเคนะครับจากนั้นให้เราแทนค่าเนียนๆเข้าไปนะฮะแทนค่า x เป็นห้า นั้นหนึ่ง หนึ่งลบกับห้ากำลังสอง ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้าคำตอบคือลบยี่สิบสี่นั่นเองโอเค